รู้ไหมครับว่าใต้เท้าของเราเนี่ยมันมีหนังสือประวัติศาสตร์เล่มที่หนาที่สุดในโลกซ่อนอยู่ และในแต่ละหน้าของหนังสือเล่มนี้ก็มีเบาะแสสำคัญซ่อนอยู่เต็มไปหมด นั่นก็คือฟอสซิล ในตอนนี้เราจะมาสวมบทบาทเป็นนักสืบแห่งกาลเวลา เพื่อไขปริศนาเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตบนโลกที่ถูกจารึกไว้ในหินครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าหินมันพูดได้ โอ้โห มันจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังบ้าง เอาละครับ การสืบสวนของเราได้เริ่มขึ้นแล้ว ไปดูเบาะแสชิ้นแรกกันเลยดีกว่า โอเค การสืบสวนของเราเนี่ยจะเริ่มจากหลักฐานที่มันชัดเจนที่สุด จับต้องได้มากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์นั่นเอง ฟอสซิลเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับจดหมายจากอดีตเลย เป็นข้อความจากโลกที่หายสาบสูญไปนานมากแล้ว เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่รอให้เรามาต่อเรื่องราวให้สมบูรณ์ แล้วเบาะแสที่ว่าเนี่ยมันก็มีหลายแบบมากๆเลยนะครับ มีตั้งแต่ซากจริง ๆ เลยนะ อย่างพวกกระดูก ฟัน หรือเปลือกหอย ไปจนถึงสิ่งที่เปลี่ยนสภาพไปแล้ว อย่างไม้ที่กลายเป็นหิน หรือที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือพวกร่องรอยครับ อย่างรอยเท้า รอยทางเดิน โพรงที่มันขุดไว้ ซึ่งพวกนี้แหละครับที่บอกเราได้เลยว่า สิ่งมีชีวิตสมัยก่อน มันใช้ชีวิตกันยังไง เอาละครับ นักสืบทุกคนรู้ดีว่าแค่มีเบาะแสอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ บริบทแวดล้อมนี่แหละสำคัญที่สุด เราต้องไปดูที่เกิดเหตุครับ ซึ่งสำหรับเคสของเรา มันก็คือชั้นหินที่เจอเจ้าฟอสซิลพวกนี้นั่นเอง แล้วชั้นหินพวกนี้มันก็เหมือนกับปฏิทินของโลกเลยครับ แต่ละชั้นคือแต่ละยุคสมัย ทีนี้กุญแจสำคัญในการอ่านปฏิทินหินอันนี้เนี่ย มันมีกฎง่ายๆ ข้อเดียวเลยครับ ง่ายมากๆ หลักการมันก็คือชั้นใหม่ทับชั้นเก่า แค่นั้นเลยครับ ตะกอนใหม่ๆ ก็จะถูกพัดมาทับถมอยู่บนชั้นที่มีอยู่แล้ว พอนานๆเข้ามันก็แข็งตัวกลายเป็นหิน เพราะฉะนั้นมันก็แปลว่า ชั้นที่อยู่ล่างสุดก็คือชั้นที่เก่าที่สุด ส่วนชั้นบนสุดก็คือชั้นที่ใหม่ที่สุด ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ แล้วมันก็จะมีฟอสซิลชนิดพิเศษครับที่เรียกว่าฟอสซิลดัชนี พวกนี้มันเหมือนกับที่คั่นหนังสือเลย คือมันเป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตที่เคยมีอยู่ทั่วโลกไว้นะ แต่มีชีวิตอยู่แค่ช่วงสั้นๆ พอเราเจอเจ้าฟอสซิลนี้ที่ไหน เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าชั้นหินตรงนั้นน่ะอยู่ในยุคไหน เป๊ะๆเลยครับ โอเค ตอนนี้เรารู้วิธีการลำดับอายุกันแล้วใช่ไหมครับ แต่นั่นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดนะ เพราะสิ่งที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ ฟอสซิลพวกนี้แหละครับ ที่มันโชว์ให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยง ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย แล้วอะไรล่ะ คือหลักฐานที่เชื่อมสัตว์ต่างกลุ่มเข้าด้วยกันได้ขนาดนั้นคำตอบก็คือฟอสซิลที่มันพิเศษมากๆครับ เป็นฟอสซิลที่เหมือนกับกดปุ่ม pause หยุดภาพของวิวัฒนาการเอาไว้ ในช่วงเวลาที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงพอดีเลย เจ้าฟอสซิลพวกนี้เราเรียกมันว่าฟอสซิลเชื่อมโยง หรือ transitional fossil ครับ มันคือหลักฐานชิ้นโบแดง เป็นเหมือน missing link ที่เชื่อมกิ่งก้านสำคัญสำคัญบนต้นไม้แห่งวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเลยล่ะครับ เคสที่คลาสสิกที่สุดเลยนะครับ ก็คือเจ้า Archaeopteryx ตัวนี้ คือมันเป็นตัวเชื่อมที่สมบูรณ์แบบมากๆ ลองดูสิครับ ด้านหนึ่งมันมีฟันเต็มปาก มีหางยาวเป็นกระดูก มีกรงเล็บ เหมือนไดโนเสาร์เป๊ะๆ แต่อีกด้านหนึ่งมันกลับมีขนนก มีปีก แล้วก็มีกระดูกไหปลาร้าแบบนก เห็นไหมครับ มันคือภาพของวิวัฒนาการที่ถูกสตัฟเอาไว้ในกาลเวลาอย่างแท้จริงเลย เอาละครับ มีหลักฐานจากที่เกิดเหตุแล้ว ตอนนี้ถึงคิวของทีมพิสูจน์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือก็คือธรณีวิทยานั่นเองครับ ที่จะมาช่วยยืนยันไทม์ไลน์แล้วก็ฉากหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้ อย่างแรกสุดเลยนะครับธรณีวิทยาบอกเราว่า โลกของเราเนี่ยมีอายุมากพอ มากแบบมากมากมากพอที่จะให้การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ แล้วจะรู้อายุเป๊ะๆได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์เขามีเครื่องมือที่เรียกว่านาฬิกาอะตอม หรือการหาอายุด้วยกัมมันตรังสีครับ พูดง่ายๆก็คือธาตุบางชนิดในหินเนี่ย มันจะสลายตัวในอัตราที่คงที่มากๆ คงที่เหมือนเข็มนาฬิกาเลย เขาก็เลยใช้วิธีวัดการสลายตัวนี้แหละครับ เพื่อคำนวณย้อนกลับไปว่า หินก้อนนั้น หรือฟอสซิลที่อยู่ในนั้น มีอายุกี่ล้านปี แม่นยำสุดๆเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ธรณีวิทยายังช่วยไขปริศนาที่น่าฉงนอีกอย่างหนึ่งด้วย เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงไปเจอฟอสซิลของสัตว์ชนิดเดียวกัน ในทวีปที่มันอยู่ห่างกันคนละซีกโลก คั่นด้วยมหาสมุทรใหญ่ ๆ ยกตัวอย่างชัดๆเลยนะ มีการไปเจอซากของสัตว์เลื้อยคลานโบราณชนิดเดียวกันเนี่ย ทั้งในอเมริกาใต้ แล้วก็ในแอฟริกา ซึ่งมันอยู่คนละฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเลยนะ มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง คำตอบก็คือ เพราะว่าครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ทวีปพวกนี้มันเคยอยู่ติดกันครับ เป็นแผ่นดินใหญ่ผืนเดียวที่ชื่อว่าพันเจีย ดังนั้นการกระจายตัวของฟอสซิลพวกนี้แหละครับ คือหลักฐานชั้นดีที่บอกเราว่า แผ่นดินมันไม่ได้อยู่กับที่ แต่มันเคลื่อนที่แยกจากกันมาตลอดหลายล้านปี เอาละครับ หลังจากที่เราได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดมาแล้ว ทั้งจากตัวฟอสซิลเอง ทั้งจากชั้นหิน และจากธรณีวิทยา ถึงเวลาปิดคดีกันแล้วครับ บทสรุปของเรื่องราวนี้คืออะไร บทสรุปก็คือ ไม่ว่าเราจะมองจากมุมไหน ทั้งลำดับฟอสซิลในชั้นหินที่บอกเราว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง ทั้งฟอสซิลเชื่อมโยงที่แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่ตำแหน่งของฟอสซิลที่พิสูจน์ว่าแผ่นดินเคลื่อนที่ หลักฐานทุกชิ้นจากทุกศาสตร์ที่เป็นอิสระต่อกันหมดเลยนะครับ กลับชี้ไปในทิศทางเดียวกันเป๊ะๆนั่นก็คือเรื่องราวของวิวัฒนาการครับ แต่เรื่องราวนี้มันยังไม่จบนะครับ เพราะการสืบสวนครั้งใหญ่นี้มันยังดำเนินต่อไปในทุกๆวัน ยังมีนักสืบคนอื่น ๆ ที่กำลังขุดค้นเจอเบาะแสชิ้นใหม่ ๆ ที่จะมาช่วยเติมเต็มหน้าประวัติศาสตร์ที่ยังว่างอยู่ของโลกเราคำถามคือ บทต่อไปของเรื่องราวนี้ จะถูกค้นพบที่ไหน และมันจะบอกอะไรเราอีกบ้าง